สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้ว ในช่วงของ AdWorld ต้นสัปดาห์กัน ซึ่งแม้จะเว้นว่างจากการอัปเดตมาได้ไม่กี่วัน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าโลกของเกมและ Esports มันก็หมุนไปเร็วมากๆ มีเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง ซึ่งทางเราก็จะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอเหมือนเช่นเคย โดยในวันนี้มีข่าวที่หลากหลายและดุเดือดมาก อย่างพี่เอกฮาร์ดด็อกเกอร์โดนดราม่าเรื่องของการใช้คำว่าหออมหอม ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างหนัก หรืออีกอันหนึ่งที่น่าอัปยศมากๆ นั่นก็คือเหล่าผู้พัฒนาโปรแกรมโกงที่เป็นคนไทยออกมาภูมิใจกับการ Hack เกม Among Us ได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเข้มข้นดุเดือด ชวนอีหยังวะขนาดไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหา ตอนนี้ทาง Shopee กำลังมีร้านค้าที่ขายหูฟัง gaming ลดราคาอยู่หลายร้านเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหูฟังจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Logitech จี สามสามหนึ่ง ที่ลดมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หรืออย่างแบรนด์ Signo เอช พี แปดสองแปด สำหรับสายราคาไม่ถึงหลักพันที่จัดโปรลด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีของนัมโวกับ เอช พี ในราคาสุดประหยัดกับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยในราคาสบายกระเป๋าที่ลดมากถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท กับ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นมาม่าร้อนๆที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เอง ที่เกิดกับพี่เอกฮาร์ดด็อกเกอร์กันอีกครั้ง โดยหากใครจำกันได้ ก่อนหน้านี้พี่เอกก็เคยโดนออกมาต่อว่า ในเรื่องที่ไม่สนใจการเมือง ไม่ยอมเป็นกระบอกเสียง จนก่อให้เกิดดราม่ามากมาย มาคราวนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น อย่างเรื่อง sexual harassment ซึ่งกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันในวงกว้าง และมีการสนับสนุนในเรื่องนี้กันมากขึ้นในทุกๆวัน อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า โดยปกติแล้วพี่เอกก็ไม่ได้มีการไปทำอะไร ที่เป็นเชิงชู้สาวให้เห็นกันเลยแม้แต่น้อย หรือจะเรียกว่าไม่เคยมีข่าวแบบนี้มานานมากๆแล้วก็ตาม มันเริ่มมาจากการที่มีคนหยิบยกประเด็นที่ว่าพี่เอกที่ปกติก็ cover เพลงเป็นประจำอยู่แล้ว มารอบนี้พี่เอกได้ cover เพลงของแทนบอยที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้มากๆ จากเนื้อเพลงที่อีหยังวะแบบสุดๆ จากคำอ่านของมัน โดยในเพลงดังกล่าวนั้นพี่เอกได้มีการ cover กับทั้งเต้และก็กล้าด้วยเช่นกัน และไฟแรกของดราม่าก็ได้เริ่มขึ้นใน Twitter เหมือนเช่นเคย โดยมีคนที่ออกมาบอกว่าการ cover เพลงของแทนบอยนั้นเป็นการกระทำที่ทุเรศ เพราะมันเป็นเพลงที่ sexual harassment มากๆ และขอให้เลิกสนับสนุนคนที่ cover เพลงนี้ หรือก็คือพี่เอกนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เห็นกันว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นมีคนรีทวิตมากถึง เจ็ดพันหกร้อย ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็นับว่าเยอะมากๆเลยล่ะครับ แน่นอนในตอนนั้นยังไม่ได้เกิดการคิดแฮชแท็กขึ้นมาแต่อย่างใด แต่เริ่มมีคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงปกป้องด้วยเช่นกันว่าเพลงนี้มันอาจจะไม่ได้ sexual harassment แบบนั้น โดยฝ่ายที่บอกว่าเพลงนี้มันไม่ดีก็เพราะว่ามีคำว่าอีไตที่หาได้จากในหนัง เอ วี และบริบทต่างๆที่สอบไปในเชิงลามกของเนื้อเพลงส่วนอื่นๆ แต่ก็มีคนที่ออกมาแย้งด้วยว่าคำว่าอีไตนั้นเป็นคำที่ปกติมากๆ ที่คนญี่ปุ่นทั่วไปเขาก็ใช้กันนะแน่นอนว่าในทวิตเตอร์ตอนนั้นก็ลุกเป็นไฟมากแล้ว แต่ก็ได้มีคนที่ไปถามทางต้นสังกัดของเพลงเลยว่าที่มาที่ไป มันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้มีการออกมาตอบว่าเกิดจากเรื่องราวของรุ่นพี่คนหนึ่งกับท่อนที่ร้องมั่วๆนั้นก็เพียงเพื่อทำให้คนเกิดความรู้สึกอีหยังวะเท่านั้นเองทว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกจากเรื่องที่ร้อนเป็นไฟอยู่แล้วมาคราวนี้มันโดนสุมไฟเข้าไปอีกให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นในเหตุการณ์โดยมีคนได้แคปช่วงที่พี่เอกเล่นเกมกับกล้าและบอกพูดถึงคำว่าหอมซึ่งกำลังตกเป็นจำเลยสังคมที่หากใครใช้กันนั้นจะดู sexual harassment ไปซะหมดไม่ว่าจะวงการไหนก็ตามซึ่งพี่เอกนั้นพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ากำลังกังวลว่าหากนำมาใช้มันอาจจะดูไม่ดีและอยากได้คำใหม่มาใช้แทนเป็นอย่างไรเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ดมเสร็จปุ๊บถ้าพี่ไม่อยากใช้คำว่าหอมพี่ต้องพูดว่าอะไรวะ
อืม <laughs> พี่ พี่เอกพี่ใช้คำไหนเหรอไม่ใช่ว่าหอม
นั่นน่ะสิ
มันไปอืมเหรอ
หอมจริงๆนี่มันกลิ่นอะไร
อย่างนั้นแหละ หอมจริงๆนี่มันกลิ่นอะไรเหรอ
โป๊ยไก่
ตือโป๊ยก่าย
โอ้ยไก่
กลิ่นดีมากอ๋อกลิ่นดีมากเหรอ
กลิ่นดีมากก็ไม่ได้
อ้าวเหรอกลิ่นดีมากไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มัน
อ้าวเหรอ
มันสื่อถึง harassment
ว่าโป๊ยไก่อะดีสุดละ
มัน
ก็จะพูด
โป๊ยก่าย
อืมโป๊ยไก่
อืม
<laughs> คุยกัน
อย่าแบนคำนี้ขอร้อง
โป๊ยก่ายน่ะเหรอพี่
ไก่นะ
ใช้คำว่าขอบคุณครับขอบคุณ
และตรงนี้แหละครับที่ทำให้มีคนก่อตั้งแฮชแท็กว่าโบบะขยะสังคมเกิดขึ้นจากทั้งสองเหตุการณ์นี้ที่มัดรวมกันมาเป็นแพ็คคู่เนี่ยแหละครับที่นี้ใน Twitter ก็เลยเดือดกันเป็นอย่างมากทั้งฝั่งที่ออกมาโจมตีอย่างหนักกับฝ่ายที่ออกมาปกป้องว่าพี่เอกนั้นใช้คำว่าหอมๆน้ำมานานมากแล้วกับกวนของพี่แกซึ่งหลักฐานนั้นก็มีอยู่จากในสติ๊กเกอร์ไลน์ที่พี่แกทำไว้นานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หรือก็คือ สี่ ปีที่แล้วจุดประสงค์ที่พี่เอกพูดในตอนนั้นก็เพียงเพื่อที่จะต้องการเปลี่ยนคำเพื่อไม่ให้คนคิดไปในทางไม่ดีได้โดยหลังจากที่เรื่องราวกำลังลุกเป็นไฟนั้นในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาทางด้านของกล้าเองก็ได้มีการออกมาทวิตทำการขอโทษเป็นข้อความว่าสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องหอมและการร้องเพลงผมขอโทษที่ไม่ได้ไตร่ตรองในการพูดเรื่องหอมที่เอามาคุย make fun กันนะครับและสำหรับการร้องเพลง Clover ส่วนตัวผมชอบท่อนแรปและไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีผมไม่ได้ดูความหมายของเนื้อเพลงที่ไปคุกคามทางเพศขอโทษจริงๆครับผมจะระวังและจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับนอกจากกล้าแล้วก็ยังมีของเต้อีกคนที่ตกเป็นเป้าในครั้งนี้ด้วยซึ่งก็มีใจความที่คล้ายคลึงกับของกล้าโดยเขาได้บอกว่าทวิตนี้มาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องแรกการ make fun กับคำว่าหอม ผมไม่ได้ตระหนักให้ถี่ถ้วนกับคำนี้ และยังพูดในเชิงตลกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ส่วนเรื่องเพลงนั้น เจตนาของผมไม่ได้จะสื่อในแนวนั้น หรือคิดถึงในแนวนั้นเลย เพราะว่าเพลงนี้มันตลกฮาดี ผมเลยเอาท่อนนั้นไปตั้งเป็นเพลงบิด และมันติดหูพอดี เลยนำไปร้องกัน โดยไม่ได้คำนึงถึงเนื้อเพลง ขอโทษด้วยครับต่อไปผมจะระวังให้มากขึ้น และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนนี้ได้มีการออกมาทวิตขอโทษไปแล้ว ทางด้านของพี่ใหญ่อย่างพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด และในที่สุดเขาก็ได้มีการออกมาทวิตถึงเรื่องนี้ด้วย โดยมีใจความว่าเรื่องแรกที่ผมจะพูดก็คือเรื่องคำว่าหอมนะครับ คือมันมีคำหนึ่งที่ผมใช้มานานแล้ว คือคำว่าหอมหอมนะ ซึ่งมีความหมายเชิงปลอบใจประมาณว่าโอโอนะ แบบนี้นะครับไม่ได้มีความหมายเชิงคุกคามแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันมีกระแสให้ใช้คำนี้ให้ถูกกาลเทศะขึ้นมา ผมก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นคำอื่น เพราะว่าผมไม่สบายใจที่ใช้คำนี้ครับ เป็นที่มาว่าทำไมตอนนั้นผมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งผมต้องขอโทษตรงนี้ด้วยจริงๆ ที่ make fun กับเรื่องนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตนี้ผมไม่เคยใช้คำว่าหอม หรือพิมพ์เว้นวรรคคำอะไรแบบนั้นใส่โพสต์ของใครเลยครับ เรื่องที่จะขอโทษต่อไปก็คือเรื่องเพลงที่นำมา cover อันนี้ผมเป็นคนชวนน้องๆมาร้องเองครับ สาเหตุก็เพราะมีท่อนฮาๆเช่นท่อนแรปที่เป็นภาษาแปลกๆ จุดประสงค์ตอนนั้น จุดประสงค์ตอนนั้น คือเอาฮาล้วนๆครับ โดยไม่ได้มองเห็นว่ามันอาจจะมีท่อนอื่นที่พอดูความหมายจริงๆแล้ว มันสามารถตีความไปในทางคุกคามได้ ผมผิดที่ไม่ได้ไต่ตรองให้ดีครับ สุดท้ายมีหลายคนที่ตักเตือนเข้ามา เพราะอยากให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ และผมจะปรับปรุงตัวต่อให้ดีขึ้น แน่นอนว่าจากทวิตทั้งหลายของพี่เอก ก็ได้มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงบอกว่าคราวหน้าคราวหลังก็อยากให้พี่เอกระมัดระวังมากกว่านี้อีกสักนิด เพื่อไม่ให้คนที่ไม่ชอบเอามาทำเป็นดราม่าได้อีก ทางด้านของสังคมทวิตเตอร์ดูเหมือนจะยังไม่ได้จบในเรื่องนี้ลงไป เพราะมีคนไปตามเจอว่าใครกันที่เป็นคนริเริ่มแฮชแท็กนี้ขึ้นมา ซึ่งในปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่า account ดังกล่าวจะปิดตัวเองหนีไปแล้ว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับ และทั้งหมดนี้เองก็คือที่มาที่ไปของดราม่าพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์กับก๊วนของเขาที่โดนติดแฮชแท็กโบ๊ะบะขยะสังคม ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันก็แอบมองได้หลายแง่มากๆ บ้างก็บอกว่าพี่เอกอาจจะเสียความเป็นตัวตนของตัวเองเกินไป จากเรื่องที่ตัวเองไม่ผิด และมีมีมที่เปรียบเทียบเขากับพี่เบริเฟอร์ ที่ก็เคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับพี่แกบ่อยๆ จากการที่พูดไม่ดีกับตัวละครในเกมที่เป็นผู้หญิง แต่เฮียแกก็หาได้สนใจไม่ ยังคงสไตล์ของตัวเองต่อไป และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เราออกจากดราม่ามาพบกับความวิบัติกันไปอีกขั้นของชาวไทยกันดีกว่า ซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเกมยอดฮิตในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือ Among Us กันต่อ อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า เกม Among Us นั้นเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนๆสนุกมาก จากการที่เราได้บลัฟกัน ได้ช่วยเหลือ ได้เนียนหลอกคนอื่นๆในเกม ซึ่งมันถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้มากๆ แต่มันดันมีกลุ่มคนที่แข่งกับเกมแบบ casual นี้ ก็ยังต้องการที่จะโกงคนอื่นๆอีก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆ และแน่นอนว่าไม่ว่าเกมไหนก็ไม่ควรโดนแบบนี้ เพราะมันจะทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆนั้น หมดสนุกไปด้วยเช่นกัน โดยหลังจากที่เกม Among Us เริ่มโด่งดังจากกระแสของสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ต่างๆนำมาเล่นกันนั้น จากเกมที่ขาวสะอาดมาในวันนี้พวกเราเริ่มเห็นโปรแกรมโกงต่างๆกำลังระบาดหนักมากๆ โดยจากที่มีคนออกมาบอกนั้น มีการเจอหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าแบบไม่มี cooldown หรือกดฆ่าทีเดียวทั้งหมดทำให้สีเพี้ยนหรือไม่ตรง การล็อกโหวตหรือให้ Imposter ไม่สามารถฆ่าได้ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ตอนนี้กำลังปั่นป่วนอย่างมากในเกม ซึ่งหนึ่งในผู้พัฒนาโปรแกรมโกงออกมาขาย หรือปล่อยให้ใช้กันนั้น มันก็ดันมีคนไทยที่เป็นคนสร้างอยู่ด้วยเนี่ยสิซึ่งทาง Bangkok Esports ขอไม่บอกนะครับว่าเป็นช่องไหนหากใครจำกันได้ ในตอนที่เราทำเรื่องของโปรแกรมโกงในเกม Valorant ที่มีคนไทยนำมาใช้ให้เห็นกันจะๆแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ผลสุดท้ายมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแทนได้ เพราะคนอาจจะหันไปใช้กันมากขึ้นแทน ดังนั้นจากที่เราไปเจอมาเจ้าของโปรแกรมโกงนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนไทยเนี่ยแหละครับ ที่เป็นคนทำขึ้นมาให้สังคมเกมมันดูมัวหมองไปอีก โดยการทำโปรแกรมโกงหรือ Hack เราก็ว่าแย่แล้วใช่ไหมล่ะครับแต่เมื่อเราลองมาดูที่แคปชั่นที่ทางเจ้าของโปรแกรมโกงได้เขียนไว้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตรรกะที่สุดยอดมากๆ โดยเขาได้บอกเอาไว้ว่า ถามว่าทำไมต้องทำเกี่ยวกับโปร คือผมตอบตรงๆนะ คือโปรเนี่ยมันคือความภูมิใจอย่างหนึ่งของพวกผม ยกตัวอย่างเช่น พวกคุณอาจจะคิดว่าโปรแกรมโกงมันกระจอก โปรมันขยะ แต่คุณลองคิดหน่อยว่าโปรอะกว่าจะเขียนโค้ดเขียนโปรได้ มันนานเกือบเท่าๆกับการสร้างเกม หรือการเขียนโปรแกรม และลองคิดว่าพวกที่ทำโปรมันเก่งขนาดไหน มันเหนื่อยขนาดไหน มันก็เป็นอีกอาชีพของการค้าขายในตลาดคนสร้างเกม กับคนทำโปร มันต้องสู้กันอยู่แล้ว คนที่สร้างเกมก็ต้องปกป้องเกมของตัวเอง เพื่อที่จะไม่ได้เสียคนเล่นเกม คนทำโปรก็ต้องเจาะระบบโค้ด และต้องทำการพัฒนาแบบ auto run ตลอด เพื่อที่คนสร้างเกมอัปเดตเกมอะไรงี้ โปรจะได้ไม่ต้องแก้ปัญหาเยอะ อยากรู้เกี่ยวกับโปร add เฟซทักแชทมาได้เลยครับ สังคมเกมมันก็งี้ ซึ่งจากจุดนี้เองต้องบอกเลยว่าหมดคำพูดจริงๆล่ะครับ ส่วนเพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องราวในวันนี้ทำเอาปวดหัวกันไปเลยจริงๆล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องไหนก็ตาม แต่เรื่องหลังนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆ และไม่ควรภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะคุณกำลังเป็นคนที่ทำลายเกมรักของใครหลายๆคน และยังเป็นการทำลาย community หากคุณภูมิใจในสิ่งที่ทำจริงๆ ก็ควรไปช่วยนักพัฒนาทำให้เกมดียิ่งขึ้น ไม่ใช่ทำให้คนอื่นหมดสนุกกับเกมที่พวกเขากว่าจะสร้างมาได้ด้วยความตั้งใจแบบนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ AdWorld หากเพื่อนๆชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ